มีกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นเป็นตำรวจภูธรจังหวัดยะลาตอนนี้ออกประกาศจับตำรวจอำเภอบันนังสตาที่บาตูตาโมงใช้อาวุธปืนประจำกายยิงเพื่อนร่วมงานในงานเลี้ยงส่งจนมีผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บจำนวนมากสาเหตุก็คาดการเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายออกจากพื้นที่นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานกลางงานเลี้ยงรับประทานอาหารหน้าบ้านพักข้าราชการตำรวจโรงพักบาตูตาโมงตำบลถ้ำทะลุอำเภอบันนังสตา ผู้ก่อเหตุคือสิบตำรวจโทหัสพลโสประโคนผู้บังคับหมู่งานกองปราบปรามตอนนี้หลบหนีไปพร้อมอาวุธที่ก่อเหตุก่อนหน้านี้มีข่าวว่าถูกควบคุมตัวแล้วแต่ตรวจสอบล่าสุดยังอยู่ระหว่างการหลบหนีครับ
ค่ะสิบตำรวจโทหัสพลนะคะมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์คาดว่าเกิดจากภาวะเครียดเนื่องจากไม่ได้ย้ายออกจากพื้นที่ขณะที่งานเลี้ยงเป็นงานเลี้ยงส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีสิทธิ์ย้ายออกหรือว่าย้ายกลับภูมิลำเนานะคะจึงเชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สิบตำรวจโทพัสพล หัดตัดสินใจก่อเหตุสลดนะคะ สำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตก็คือร้อยตำรวจโทณัฐวัฒน์ชูรัตน์และดาบตำรวจสายันเพชรเต็มส่วนผู้บาดเจ็บมีด้วยกัน สิบสี่ รายค่ะแยกเป็นตำรวจ เก้า นายภรรยาตำรวจ สี่ รายและประชาชนทั่วไปอีกหนึ่งรายด้วยกันนะคะเดี๋ยวคงต้องติดตามความคืบหน้าเพราะว่าล่าสุดนี่ก็ออกประกาศจับสิบตำรวจโทหัสพลอยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ